มิวสิกอยากพาเธอไปดิสนีย์โอ้ยทุกคนจะเล่าเรื่องมิวสิกให้ฟังน่ารักมากแบบ ปกติอะหนูจะไม่ค่อยได้แบบไปเที่ยวเล่นกับมิวสิกสักเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วครั้งเนี้ยไปด้วยกันค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้อยู่กับน้องค่อนข้างเยอะมาก แล้วน้องอะ คือน้องอะรู้ว่าหนูอะ ดูน้องก็สังเกตจากพฤติกรรมของหนูว่าแบบไม่ค่อยชอบไปไหนไม่ใช่แค่วันที่ไปเที่ยวนะคะแต่ว่าวันที่แบบทำงานเสร็จเลิกเร็วอะไรเงี้ยคนอื่นอยากไปแบบ ดองกี้ต่อหรือไปอะไรต่อหนูเลือกที่จะขึ้นห้องแบบไม่ไปอะไรเงี้ยไปก็คือไปแค่มินิมาร์ทอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็บอกว่าน้องก็พูดหนูว่าพี่เนยแบบนั่งกินข้าวกันอยู่พี่เนยในชาลาลายอ่ะใครแบบว่าใครดูแบบ introvert ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เคยทำนะคะว่าตัวเองเป็นอะไรยังไงแต่ว่าหนูก็รู้สึกว่า พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถ้าดูจากแบบว่า ความแบบที่รู้จักกันมาหนูก็รู้สึกว่าหนูน่าจะรู้แบบไม่ค่อยชอบแบบสังคมมากที่สุดในชาลาลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือชอบอยู่แบบนิ่งๆคนเดียวมากที่สุดหนูก็เลยรู้สึกว่าก็น่าจะเป็นพี่นะ <laughs> ถ้าแบบไม่ได้เกี่ยวว่าเป็นอินหรือเป็นอะไรแต่ว่าความรู้สึกที่แบบสัมผัสกันมาเลยอะค่ะก็น่าจะเป็นพี่นะแล้วแบบว่าเนยก็เลยถามน้องกลับว่าอ่ะแล้วถ้ามิวสิกแบบมองอะไรเงี้ยมิวสิกว่าใครมิวสิกก็บอกว่าหนูก็คิดว่าพี่เนยเหมือนกัน <laughs> แบบพี่เนยดูแบบไม่ค่อยแบบชอบแบบไปไหนหรือไม่ชอบเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นคนแบบนั้นแล้วเหมือนกับว่าน้องอ่ะก็อยาก เหมือนแบบวันสุดท้ายที่ก่อนจะขึ้นเครื่องใช่ไหมคะที่แบบไปราเมงไปอะไรเงี้ยคือ มิวสิกกับตาหวานน่ะจะเป็นสองคนที่นำพาหนูไปเที่ยวค่ะแบบเขาจะรู้จักสถานที่พาขึ้นรถมิวสิกอาจจะรู้แบบเก่งมากแบบขึ้นสายนี้สายนี้เขาจะดูเป็นค่อนข้างแบบชำนาญมากเลยค่ะหนูก็มีหน้าที่เดินตามอย่างเดียวเลยแล้วพอไปเลยเงี้ยด้วยความที่ตอนแรกอะ เราอะดูตาหวานดูคาเฟ่ไว้ว่าอยากไปคาเฟ่นี้ก็เลยไปใช่ไหมคะแล้วไปก็แบบหลงหน่อยอะเดินไปแบบไกลแล้วพอไปเจอจริงๆอะคาเฟ่เขาไม่ให้นั่งกินค่ะ ไม่ให้นั่งที่ร้าน ก็เลยไม่กินเพราะว่าถ้ากินก็อยากนั่งกินที่ร้านแบบบรรยากาศใช่ไหมไม่ได้แบบอยากซื้อกลับมาเลยก็เลยแบบมีความแบบเขาเรียกอะไรอะ มันแบบเหมือนตั้งใจจะไปแล้วมันไม่ได้อะมันก็เลยมีความ กันนิดหน่อยเลยค่ะแล้วมิวสิกพูดกับหนูว่า พี่เนย พี่เนยแต่ว่าผิดหวังไหม <laughs> พี่เนยแบบพี่เนยจะรู้สึกเสียใจไหมมิวสิกพูดกับหนูเงี้ยแล้วหนูแบบ มิวสิกได้เลยพี่โอเคแล้วเนี่ยคือการออกมาเล่นที่แบบเปิดโลกที่สุดของพี่แล้ว <laughs> ที่อยู่ที่ญี่ปุ่นแบบว่ารู้สึกว่าน้องแบบเป็นคนที่ใส่ใจ มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่เนยโอเคไหมพี่เนยแบบน้องคอยแบบถามหนูตลอดเลยว่า พี่เนยง่วงไหมพี่เนยอยากกลับเลยไหมหรือว่าจะไปต่ออะไรอย่างเงี้ยคือแบบคอยถามตลอดเลยแล้วด้วยความน้องเห็นว่าหนูเป็นคนพลังงานน้อยเลยเนยง่วงยังพี่เนยอยากกลับไปนอนหรือยังอะน่ารักมากๆเลยค่ะ เนี่ยคือเรารู้แล้วว่าน้องอะเป็นคนแบบนิสัยแบบแคร์แบบแคร์ความรู้สึกคนเยอะเหมือนกันแล้วก็ แต่ว่าพอมันอยู่ด้วยกัน เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะแบบปกติมันจะแบบเอ้ยทำงานด้วยกันหรือเล่นด้วยกันบ้างแต่นี้มันคือการไปเที่ยวด้วยกัน ค่อนข้างแบบ นานอะไรเงี้ยพอมันได้สัมผัสแบบใกล้ๆมากๆแบบพูด รู้สึกอบอุ่นหัวใจอ่ะเป็นคนที่แพ้ <laughs> เป็นคนที่แพ้คนที่ใส่ใจคนอื่นมากๆเลยแบบจูมิวสิกน่ารักว่ะ ก็เลยว่าน้องมิวสิกพี่โอเครู้สึกแบบว่า สนุกโอเคแล้ว <laughs> ออกไปท่องโลกกว้างใช่แล้วค่ะอันนั้นคือเป็นการได้ออกแบบออกข้างนอกมากที่สุดของพี่แล้วมิวสิกไม่ต้องเสียใจเลย